คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาต่อเนื่องกันเลยนะครับทุกคนก่อนที่จะไปอะไรนะ จะไปลอยกระทงนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับใครหลายๆคนได้จะไล่ไปลอยแล้วก็น่าจะนอนแล้วด้วยนะครับแต่แอดยังไม่ออกไปไหนเลยนะทุกคน <laughs> ก็บอกแล้วว่าชอบไปช่วงแบบไม่ค่อยมีคนมีน้อยๆนะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเอาเป็นว่ายินดีต้อนรับอีกรอบนะครับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็เป็นเกม Genie Jackpot นั่นเองอยู่ในค่าย อะไรนะลืมอ่ะ B อะไรนะ BPG BPG นะทุกคนทุน500นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเกม Genie Jackpot นี้จะเป็นยังไงจะทำให้แอดได้ไปต่อหรือจะทำให้แอดล่วงไปนะครับ bet อะไรก่อนดีนะครับทุน500เอา bet 5แล้วกัน bet 5ไม่หนักมากนะครับทุกคนไปเล่นไปชิวๆนะครับเมื่อกี้เราก็ได้กำไรมาเป็นพันอยู่นะโอ้โหเสียงพลุจุดกันให้สนั่นเลยนะบ้านแอดนะครับทุกคน มันคืออะไรอ่ะไม่เคยเล่นเลยเล่นครั้งแรกเลยนะสำหรับเกมนี้นะ ก็ใครที่ยังไม่เคยเล่นเหมือนแอดหรือยังไม่เคยได้ดูเลยนะครับผมก็ดูไปพร้อมๆกันกับแอดเลยละกันนะครับทุกคนจัดไป bet 10แล้วนะตอนนี้ bet 5มันเงียบกิ๊บเลยนะทุกคน bet 10ยังเงียบอยู่แต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะเอาให้ตกใจไปเลยนะ ทุน500แบบ over bet นะครับ <laughs> ได้แค่8เอาลุ้นโบนัสว่ะทุกคน อ๋อมันมีโบนัสต่างหากแล้วก็เป็นรูปแจ็คพอตจินนี่อะไรอ่ะต่างหากนะครับทุกคน โอเคดอกนี้34ครับ เหลือ400เอ้ยขาอ๋อไม่ค้างนะตะเกียงเกิดอะไรขึ้นครับจินนี่ออกมาจากตะเกียงครับทุกคนอ๋อเป็นพรจินนี่เอาอันแรกแล้วกันนะครับทุกคนตะเกียงแรกได้บูทโบนัสครับผม มันคืออะไรเอ่ย อ๋อคือเสกเฮ้ยโบนัสเต็มหน้าไม่เอานะครับ <laughs> เดี๋ยวจะฮาเอ้ยไม่ใช่ฮาเดี๋ยวจะตะโกนแบบดังลั่นบ้านเอานะครับทุกคน แล้วก็มาลุ้นโบนัสอย่างนี้เหรอ โอเค ได้ไหมอ่ะได้นะทุกคนเข้าโบนัสว่ะ อ๋อ โอเคก็คือให้มันมีจินนี่อยู่ในช่องในช่องหนึ่งให้ครบ3ตัวนะครับแล้วก็จะเลื่อนขึ้นมาให้เต็มช่องแล้วก็ได้โบนัสไปแบบนี้นะครับทุกคน มันมี big money โบนัสอยู่ด้านบนสุดเลยอันนี้เป็น magic ครับอะไรเนี่ย ถ้าเราเก็บเราจะได้เลยใช่ไหมแต่เราเสี่ยงโชคไปดิครับจังหวะนี้ต้องไปแล้วแหละ อย่าไปหยองอย่าไปหยอง แล้วก็ lucky วิสกี้วิสกี้ ว่ายังไงนะครับมันไม่ใช่นะ แอดนี่ทำตัวเป็นวัยรุ่นเลยนะครับเพราะว่ายังวัยรุ่นอยู่นั่นเองนะครับทุกคน <laughs> ยังไม่แก่ โอ้โห golden touch นะครับผม จัดไปเสี่ยงโชคให้สุดไปเลยละกันเราจะไปถึง big money กันนะครับทุกคน จะมาหรือเปล่ารอบนี้ต้องให้ได้จินนี่จินนี่จินนี่ไม่ได้ได้รางวัลอะไรวะเนี่ย My Steely อะ290ทุกคนถ้าแอดเก็บอะแอดอาจจะได้มากกว่านี้หรือเปล่าแอดก็ไม่แน่ใจนะครับแต่แอดก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าถ้าเราไป big money มันจะมหาศาลมันจะได้เยอะขนาดไหนนะครับผมแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับไม่เป็นไรถ้าเกมนี้เราไม่ได้จริงๆนะก็คงต้องเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมานะกลับมาซ้ำนะครับทุกคนแล้วเอาจนได้อะทุกคนความพยายามอยู่ที่ไหน นะ ความสำเร็จก็จะตามมาที่นั่นนะครับผม นี่เป็นไง มองมีสาระนะครับ <laughs> อย่าลืมนะอย่าลืมนะกิจกรรมหมดวันที่10นะครับไปอ่านดูกติกาได้เลยนะครับจากทางเพจ Facebook นะครับผม ไม่ใช่ลืมไปเล่นกันนะเดี๋ยวแอดเสียใจนะรอบหน้าไม่มีกิจกรรมอีกแล้วนะครับทุกคนอย่างรอบที่ผ่านมาผลตอบรับดีมากนะครับผมมีคนร่วมกิจกรรมแอดนี่ถือว่าแอดยิ้มแบบ ยิ้มฟันขาวเลยนะครับทุกคน คือบางทีเราคิดอะไรกิจกรรมขึ้นมาให้ได้เล่นอยากให้มาเล่นกันแล้วก็ทำตามกติกากันนะครับทุกคน มันคือ สิ่งที่สวยงามสำหรับแอดอะแอดพูดง่ายๆนะ และที่สำคัญคือ FC ต้องไม่ทิ้งกันนะครับทุกคนจังหวะนี้เรามาลุ้นโบนัสกันก่อนเลยละกัน แล้วก็ช่องสุดท้ายช่องที่5ว่ายังไง แจ็คพอตจินนี่มาทำไมเนี่ยที่ให้มาไม่มานะ เนี่ยไม่เคยไม่รู้เหมือนกันว่าแจ็คพอตจินนี่ที่มันเขียนอยู่เนี่ยมันคืออะไรนะครับทุกคน แอดคิดว่ามันเป็นฟีเจอร์พิเศษแน่ๆเลยนะครับ โบนัสยังไงเอ่ย แล้วก็ตัวก็ให้เอ้ยมา เอาดีก็มาดิครับก็มาดิครับ มาลุ้นกันต่อนะครับทุกคน big money โบนัสเราต้องเป็นของเราต้องเป็นของแอดนะครับผม <laughs> โอ้โหจุดพลุกันตุ้มตามตุ้มตามไปหมดเลยนะตอนนี้ ไป lucky ไปต่อครับไม่เก็บทั้งนั้นทุกคนเราจะเอา big เท่านั้นแต่ไม่เห็น big money อยู่ในนี้เลยนะ โอ้โหไม่ถึงว่าทุกคนรอบนี้ยิ่งกว่ารอบที่แล้วอีกนะ เงินรางวัลรวมนะครับ190นะ สงสัยจะไม่ได้หรอกรอบนี้เอารอบหน้าแล้วกันตอนนี้เหลือ600นะไม่ขึ้นไม่ลงไม่ไปไหนเลยเหมือนกัน อยู่ในตามทุนนี่แหละ โอเค60ครับดอกนี้ต้องเพิ่ม bet แล้วแหละ ตอนนี้เป็น bet 20แล้วนะ สวยครับ300ถึงด้วย320โบนัสมาอีกหรือเปล่าละ bet 20ตอนนี้มี900แล้วทุกคนได้กำไรแล้วนะ ไม่มา ตอนนี้ก็เป็น912นั่นเองนะครับทุกคน เอา อะไรครับเนี่ย อ๋อให้หมุนโทรศัพท์ โอ้โห รอบที่2แล้วนะทุกคนทำไมแอด ลืมอย่างนี้วะเนี่ย เบื่อตัวเองเหมือนกันนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราก็ไปต่อกันนะครับทุกคน เอา bet อะไรดีอะ bet 20ไปก่อนนะแล้วค่อยขึ้น bet นะครับเดี๋ยวแอดจะหาจังหวะเพิ่ม bet อีกแล้วกันนะ เดี๋ยวดูจากหน้าไลน์ก่อนนะครับแล้วก็เงินทุนมันต้อง balance กันหน่อย <laughs> อันนี้มันคืออะไรอ่ะ อยากจะลองเล่น auto ดูนะ25หมุนนะครับทุกคน แล้วก็กดตัวไหนอ่ะปิดการเล่นอัตโนมัติเมื่อชนะรางวัลแจ็คพอตเฮ้ยทำไมมันกดไม่ได้อ่ะ25หมุน อ๋อต้องกดเดิมพันก่อนใช่ไหมเนี่ย รอบละ100เล่นที่อัตโนมัติ100อ๋ออันนี้40อันนี้ก็คือคูณกระเบ็ดเดิมพันคูณกระเบ็ดต้องกดข้างหลังเลข8นะครับถึงจะได้นะทุกคนแล้วก็กดออกไปเลย โอเค ก็คือจะเป็นเบ็ดแบบปัจจุบันนะครับจะไม่มีคูณ แอดว่าแอดจะไปไม่ทันกระทงเอาเนี่ยตอนนี้ ยังไม่ได้ซื้อกระทงเลยไม่ได้ทำนะครับปีนี้ เดี๋ยวเอาเป็นว่า เอาไงดีจบอันนี้ไหมอ่ะ แล้วเราก็ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนเนาะ มีกำไรเดินเที่ยวแล้ววันนี้ แต่อาจจะไม่ได้เที่ยวเยอะนะครับแอดปวดหลังแล้วก็ไม่ค่อยสบายตัวอยู่นะครับผมที่หยุดไป2วันนะแอดขี้เกียจบอกนะครับ ก็ประกาศไปว่าแค่หยุดพักเสี่ยง1วันอะไรอย่างนี้เนาะ โอ้โห60ครับ ตอนนี้เหลือ700แล้วทุกคน พรุ่งนี้แอดไม่น่าจะได้ไปไหนพรุ่งนี้วันอะไรวันพุธ น่าจะไม่ได้ไปไหน เหลือ600แล้วครับ วัดใจกันไปเลยแล้วกันลงมาเท่าทุนเหมือนเดิมแล้วอะจาก900อะ กำไร400นะตอนแรก ถ้วยจินนี่ ออกมาอีกแล้วครับผมมาเดี๋ยวรอบนี้เราจะไม่เอาอันแรกเราจะเอาอันที่2บ้างแล้วกันนะครับได้เป็นคำขอปริศนา โหรูป question mark เต็มเลยทุกคน ตัว แล้วก็ตัวไปอีกทีช่องที่3ว่ายังไงตัวไปอีกทีเต็มหน้าไปดิแล้วก็ตัวไปอีกทีช่องสุดท้าย ได้อยู่ทุกคนคำขอปริศนาได้เป็นโอ้โหรางวัลใหญ่ เฮ้ย เลิกได้เลยไหมเนี่ยรางวัลมหาศาลทุกคน800 900 1,000ครับ กดไปเลยแล้วกัน 1,400 โอ้โหตบมือให้หน่อยเอาจนได้นะครับทุกคนได้เพิ่มเฉยเลยสำหรับเกมนี้จัดไปอีก 1,400 นะครับกำไรนะครับทุกคนเพราะว่าแอดจะเลิกที่ 1,900 นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวแอด ไปถอนก่อนนะไปเปก่อนนะไปเปเที่ยวก่อนทุกคนโอเคประมาณนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันอีกรอบแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ตลอดไปนะครับขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับทุกคนอีกแล้วไงขยับตัวหน่อยไม่ได้เลย ขออภัยด้วยสำหรับเกมนี้แล้วก็เกมที่แล้วนะครับก็แอดจะไม่เล่นในโทรศัพท์แล้วแอดจะกลับมาเล่นในคอมเหมือนเดิมแล้วเนาะยกเว้นว่าแอดไปต่างจังหวัดแล้วคันมือนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันเกมหน้านะทุกคนเดี๋ยวไปลอยกระทงกันนะครับใครไปที่ไหนนะบอกบ้างสิเผื่อได้เจอกันนะทุกคนนะกินข้าวกันนะครับแต่ไม่ทานเบียร์นะครับผมโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันบายครับผม